คุณกำลังทุกข์ใจเรื่องความสัมพันธ์กับคนที่ทำงานอยู่หรือเปล่าครับ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนใกล้ตัวอย่างเช่น หัวหน้า เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ลูกค้า ซึ่งหนังสือเล่มนี้จะให้นิยามพวกเขาว่าเป็นคนน่ารำคาญ คนเรามักจะรู้สึกเครียดกับสิ่งที่ตัวเองควบคุมไม่ได้ หลีกหนีไม่ได้ พูดง่ายๆก็คือคนอื่นนั่นเองครับ เพราะไม่ใช่ว่าเราจะเข้าใจกันได้กับทุกคนเสมอไป หลายคนอาจจะเคยมีความคิดที่ว่า อยากให้คนคนนั้นเปลี่ยนไปจังเลย เรากับเขาจะได้อยู่กันแบบสงบสุขมากขึ้น แต่ทว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่ทำได้ยากครับ สำหรับบางความสัมพันธ์ที่อึดอัด บางครั้งการเดินหนีก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า แล้วคุณจะทำอย่างไรกับคนในที่ทำงาน ซึ่งเราไม่สามารถเว้นระยะห่างได้ หรือว่าเดินหนีง่ายๆ มาฟังวิธีการในการตีเนียนกันครับ เพียงแค่คุณรู้วิธีเปลี่ยนมุมมองเรื่องความสัมพันธ์ คุณก็จะไม่เจ็บปวดเรื่องความสัมพันธ์ในที่ทำงานอีกต่อไปครับ ข้อหนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปัญหาในที่ทำงานมาจากความสัมพันธ์กับผู้อื่น เราพบว่าความตึงเครียดในการทำงานแบ่งออกเป็นสามเรื่องใหญ่คือ ปริมาณงาน คุณภาพงาน และความสัมพันธ์กับผู้อื่น มีน้อยมากครับที่จะมีปัญหาเรื่องของปริมาณงาน ในทางกลับกันครับ เรื่องของความสัมพันธ์กับผู้อื่น เป็นปัญหาที่แก้ไขได้ยากมากๆ และหลายคนก็ทนทุกข์กับเรื่องนี้มาเป็นเวลานาน ทำไมคนส่วนมากถึงกำลังทุกข์ใจเรื่องความสัมพันธ์กับคนในที่ทำงาน คำตอบก็มีอยู่สองเหตุผลครับ เพราะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ง่ายๆ และข้อที่สองครับ เพราะความสัมพันธ์กับผู้อื่นเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ความสัมพันธ์กับผู้อื่นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตา ต่างจากปริมาณงานและคุณภาพงาน ส่วนใหญ่จึงมักจะถูกมองว่าเป็นปัญหาส่วนตัว แม้คุณจะปรึกษาเรื่องนี้กับหัวหน้าคุณแล้วก็ตาม ดังนั้นบางคนจึงพูดว่าฉันพยายามเปลี่ยนเขาแล้วนะ แต่คนเราไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆครับ ไม่ต่างจากตอนที่เราตั้งใจว่าฉันจะลดน้ำหนัก แล้วก็เชื่อว่าเราจะเปลี่ยนร่างกายได้เพียงชั่วข้ามคืนจริงไหมครับ ต่อให้ขอความร่วมมือจากคนรอบข้าง แต่ถ้าบริษัทมัวแต่มารับฟังความต้องการของพนักงานทุกคน บริษัทก็ไม่อาจจะไปถึงเป้าหมายได้ จนสุดท้ายก็ต้องปล่อยผ่านด้วยคำพูดที่ว่า เราไม่สามารถทำตามใจพนักงานแค่คนเดียวได้หรอกนะ นั่นคือสิ่งที่หัวหน้าคุณจะบอกกลับมา และสาเหตุที่ทำให้แก้ปัญหาได้ยากขึ้นก็คือ ความสัมพันธ์กับผู้อื่นเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ข้อสอง คนน่ารำคาญห้าแบบในที่ทำงาน ข้อหนึ่ง คนขี้นินทาชอบพูดจาลับหลัง ข้อสอง คนชอบอวดเบ่ง ข้อสาม คนชอบล่วงละเมิด ข้อสี่ คนชอบบงการ ข้อห้า คนชอบปัดความรับผิดชอบ ข้อสาม วิธีการรับมือกับเพื่อนยอดแย่ในที่ทำงานก็คือการเว้นระยะห่าง ข้อสี่ เราจะทำอย่างไรถ้าต้องอยู่ร่วมกับคนน่ารำคาญต่อไปในองค์กร สิ่งสำคัญก็คืออย่าไปเปลี่ยนใครสักคน เพราะว่าคุณเปลี่ยนพวกเขาไม่ได้หรอกครับ เสียทั้งเวลาและเสียทั้งพลังงาน และบางครั้งเลวร้ายที่สุดอาจจะเกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์ในที่ทำงาน มองหน้ากันไม่ติด อึดอัดใจและเจ็บปวดด้วยนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเขาไม่ได้ ก็มีแต่เราจะต้องเปลี่ยนตัวเราเองนี่แหละครับ แน่นอนครับว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือการเข้าใจว่าอีกฝ่ายเป็นคนแบบไหนกันแน่ คนเรามักจะกลัวสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ ไม่ใช่แค่คิดจะระวังคนเหล่านี้เท่านั้น ถ้าเราไม่เรียนรู้เกี่ยวกับพวกเขาว่าเขาเป็นคนแบบไหน เราก็จะรู้สึกกลัวจนคิดอะไรไม่ออก ทำให้ไม่สามารถรับมือกับพวกเขาได้อย่างราบรื่นครับ ทุกคนมีความสามารถในการปรับตัวอยู่แล้ว เพียงแค่คุณรู้จักอีกฝ่าย วิธีตอบโต้ของเราก็จะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการป้องกันตัวจากคนน่ารำคาญไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ สุดท้ายแล้วเราจะต้องรู้จักรูปแบบของคนเหล่านั้น และเข้าใจในแบบที่เขาเป็น ข้อห้า คนขี้นินทาชอบพูดจาลับหลัง ลักษณะคนเหล่านี้คือใส่ใจเรื่องของความเที่ยงตรงมากกว่าคนอื่นเป็นเท่าตัว พวกเขาจะไม่ยอมให้ใครโดดเด่นกว่าตัวเองเป็นอันขาด ไม่ว่าจะเป็นความสามารถ การทำงาน ผลงานต่างๆ รูปลักษณ์ภายนอก พวกเขาคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่จะไม่ยอมให้ใครมาขัดแข้งขัดขา และทุกคนก็คงจะทำแบบเดียวเหมือนกับตัวเองทำ สิ่งที่ต้องระวังคือ พวกเขาจะไม่นินทาคนอื่นให้ฟังอย่างเปิดเผย แต่จะเล่าให้ฟังราวกับว่าเป็นข้อมูลอันมีค่า คนแบบนี้ไม่เพียงแต่จะรู้สึกไม่พอใจ ถ้าคนอื่นได้ดีกว่า แต่ยังมีมุมมองที่บิดเบี้ยวไปจากความเป็นจริง เพราะต้องการเป็นที่ยอมรับของทุกคน ข้อหก คนชอบอวดเบ่ง เป็นคนที่แสดงออกต่อคนรอบข้าง โดยไม่สามารถยับยั้งการเรียกร้องความสนใจได้ ต้องรู้สึกว่าฉันยอดเยี่ยมสุดๆ ฉันเป็นคนพิเศษนะ ทำไมเขาทำแบบนี้ เป็นเพราะว่าพวกเขาหลงตัวเอง คนแบบนี้ประเมินค่าตัวเองสูงจนเกินไป มองเห็นความสามารถตัวเองสูงจนเกินจริง ในทางกลับกัน คนแบบนี้มักจะมองข้ามคุณค่าจริงๆของตัวเอง นอกจากจะได้รับคำชมจากผู้อื่น เนื่องจากพวกเขามีปมด้อยและกังวลอย่างมาก จิตใจของพวกเขาจะหวาดกลัวความเจ็บปวด จึงทำให้คนรอบข้างยอมรับความดีเลิศของตัวเองมากเกินจำเป็น ข้อเจ็ด คนชอบล่วงละเมิด ล่วงละเมิดในที่นี้ก็คือการทำสิ่งที่อีกฝ่ายไม่ชอบเลย คนประเภทนี้ลักษณะคล้ายกับคนชอบอวดเบ่งครับ แม้ตอนนี้เราจะเริ่มเห็นคำว่าการล่วงละเมิดทางเพศมากมายนับไม่ถ้วน แต่ก็ใช่ว่าในอดีตจะไม่เคยมีการล่วงละเมิดเกิดขึ้นมาก่อนในองค์กรนะครับ การที่เราเข้าถึงสื่อโซเชียลต่างๆได้ง่ายขึ้น ทำให้ทุกคนได้ยินเสียงของกลุ่มคนที่เป็นเหยื่อได้ง่าย แต่การล่วงละเมิดนั้นมีตั้งแต่ในอดีตแล้ว โดยเหตุนี้ครับ คนหัวเก่าก็จะรู้สึกว่าฉันทำแบบนี้มาตลอดตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว มาพูดอะไรเอาป่านนี้ และถึงเรื่องนี้จะเป็นปัญหาใหญ่ก็ตาม แต่ก็ยังมีหลายคนคิดว่าฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย คนประเภทนี้ไม่ใช่แค่เรียกร้องความสนใจหรือว่าหลงตัวเองอย่างรุนแรงนะครับ แต่ยังเป็นคนที่ขาดความเห็นอกเห็นใจด้วย รวมทั้งขาดความสามารถในการเดาว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกอย่างไร ข้อ แปด คนชอบบงการ คนแบบนี้มักจะขาดความเห็นอกเห็นใจ และความสามารถในการคาดเดา จึงไม่รู้ว่าอีกฝ่ายไม่ชอบ หรือต้องการอะไร นอกจากนี้พวกเขายังคิดว่าโลกหมุนรอบตัวเขาเอง จึงเชื่อว่าคนรอบข้างจะต้องเสียสละตัวเองเพื่อความสะดวกของพวกเขา หากรุนแรงมากกว่านี้ พวกเขาก็จะถึงขั้นล่วงละเมิดแล้วครับ ความแตกต่างระหว่างบงการกับล่วงละเมิดก็คือ การบงการไม่ปลุกเร้าความกลัว และไม่มีภาพลักษณ์ที่กดดัน แต่จุดที่เหมือนกับการล่วงละเมิดก็คือ อีกฝ่ายไม่สามารถเอ่ยปากปฏิเสธได้ครับ ข้อ เก้า คนชอบปัดความรับผิดชอบ คนแบบนี้พบได้ทั่วไปในที่ทำงานครับ และก็อาจจะมีมากด้วย แบ่งได้เป็นสองรูปแบบใหญ่ก็คือ คนที่กลัวว่าตัวเองจะถูกโกรธ หรือว่ากลัวถูกทำร้าย พวกเขามักจะพูดโกหกหรือว่าผลักภาระให้คนอื่นโดยไม่รู้ตัว เพื่อปกป้องตัวเอง แบบต่อมาคือคนที่มีอัตราสูง และมีประสบการณ์ความสำเร็จแค่เพียงเล็กน้อย แต่มักจะคิดเอาเองว่าฉันไม่มีทางทำผิดพลาดหรอก คนแบบนี้มักจะมีพื้นฐานความคิดที่ชอบผลักภาระให้คนอื่น คนอื่นก็คือคนผิด แต่ตัวฉันไม่มีทางทำผิด พวกเขาคิดว่าความสำเร็จจะต้องมาจากฉัน แต่ความล้มเหลวจะมาจากคนอื่น ข้อ เก้า คนน่ารำคาญในองค์กร ไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาน่ารำคาญ แต่พวกเขาก็เป็นกลุ่มคนที่ไม่สนใจว่าตัวเองจะทำให้ใครเจ็บปวด หรือว่าต้องเสียสละเพราะพวกเขาหรือเปล่า แต่น่าเสียดายครับ ที่คนรอบข้างไม่สามารถทำอะไรเพื่อเปลี่ยนตัวเขาได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดในการรับมือกับคนเหล่านี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงคำพูดและการกระทำของคุณเอง เพื่อไม่ให้คุณตกเป็นเหยื่อและเป็นเป้าหมายของพวกเขา คุณรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้ว เป้าหมายของคนน่ารำคาญเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นใครที่ไหนก็ได้ เพราะพวกเขาจะเลือกคนที่ใช้งานได้สะดวก หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่มีปากมีเสียง รวมทั้งคนที่จะไม่ก่อให้เกิดปัญหากับพวกเขาในภายหลัง ข้อ สิบ สิ่งสำคัญที่สุดที่ช่วยให้เราไม่กลายเป็นผู้ถูกเลือกก็คือ ความรู้สึกตอนที่เจอหน้ากันครั้งแรก ถ้าเราทำให้เขาคิดว่าคนคนนี้น่าจะเป็นเหยื่อได้ เราอาจจะตกอยู่ในอันตรายกับความสัมพันธ์ที่เลี่ยงไม่ได้ สิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องมองให้ออกว่าคู่ต่อสู้ของคุณเป็นคนแบบไหน หากไม่เคยทำแบบนี้อาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยากครับ ดังนั้นตัวช่วยที่ดีที่สุดก็คือ สัญชาตญาณของตัวคุณเอง แม้จะยังไม่รู้ว่าเขาเป็นคนประเภทไหนก็ตาม จากคนน่ารำคาญทั้งห้าแบบเบื้องต้น แต่ถ้าเรารู้สึกว่าคนคนนี้เข้าหาเราแบบไม่เกรงใจเลย คุณจะต้องระวังตัวให้ดีครับ คนที่เปิดประตูบุกรุกพื้นที่ส่วนตัว ต่อไปจะยิ่งล่วงล้ำมากขึ้น ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกถึงบรรยากาศที่ไม่ดี จงพยายามอย่าผูกมิตรกับเขามากเกินไป ตั้งแต่แรกจะดีกว่า จะเรียกว่าปฏิเสธตั้งแต่แรกจะดีกว่านะครับ ข้อ สิบเอ็ด แม้คุณจะเปิดเผยตัวเอง ตั้งใจสร้างบรรยากาศดีๆ แต่สิ่งนี้จะเป็นการเผยจุดอ่อนตัวคุณให้กับคนที่จ้องจะเอารัดเอาเปรียบ กลายเป็นการเปิดช่องว่างที่ทำให้พวกเขาเข้ามาตักตวงผลประโยชน์ได้ง่าย คนน่ารำคาญมักจะเก่งเรื่องของการกระตุ้นให้อีกฝ่ายหวาดกลัวได้ ทำให้รู้สึกว่าต้องแบกรับหน้าที่นี้ ทำให้รู้สึกผิด พวกเขาเป็นกลุ่มคนอันตรายที่เชี่ยวชาญการใช้ประโยชน์จากคนอื่น เพื่อเป็นทางผ่านไปสู่ความต้องการของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านผลงาน การทำงาน การประจบสอพอเจ้านายก็ตาม ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องแวะออกจากเส้นทางของตัวเอง เพื่อไปช่วยเหลือคนแบบนี้ครับ คุณจะต้องรู้ก่อนว่าคนคนไหนไว้ใจได้จริงๆ จึงค่อยเปิดเผยตัวเองออกมา ถ้าเป็นไปได้ คุณไม่จำเป็นต้องใส่ใจความรู้สึกของคนน่ารำคาญ ที่จ้องจะใช้งานคนอื่นนะครับ สิบสอง ถ้าคุณไม่แน่ใจสัญชาตญาณของตัวเอง ให้คุณสังเกตครับว่าเขาเป็นคนที่มีระดับหรือเปล่า คำว่ามีระดับในที่นี้หมายถึงการแสร้งทำเป็นมีมารยาทเท่านั้น แต่คนที่มีระดับจริงๆหมายถึง คนที่เขานึกภาพออกว่าคนอื่นจะรู้สึกอย่างไรจากคำพูดและการทำของพวกเขา รวมทั้งเป็นคนที่ทำสิ่งต่างๆโดยคำนึงถึงความรู้สึกคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญถ้าเกิดว่าคุณสังเกตได้ คุณจะเห็นได้ว่าคนดีมีคุณธรรม คือคนที่มีระดับครับ สิบสาม จุดร่วมของคนที่มักจะตกเป็นเหยื่อได้ง่าย คนที่เป็นผู้ถูกเลือกมักจะมีจุดร่วมเหมือนกันคือ คนที่คิดว่าต้องรักษาความราบรื่นในความสัมพันธ์กับผู้อื่น แม้ต้องเสียสละตัวเองก็ตาม ก็เลยไม่อยากจะมีปากเสียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม กลุ่มคนที่ทุกข์ใจเรื่องความสัมพันธ์ส่วนมาก เป็นคนใจดี มีคุณธรรม ก็เลยมักจะคิดว่าถึงตัวเองจะโดนทำร้ายบ้างก็ไม่เป็นไร ดังนั้นเวลาที่ตกเป็นเหยื่อของคนน่ารำคาญ พวกเขาจึงถูกทำร้ายจิตใจอย่างเต็มที่ สิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญคือความสงบสุขของตัวคุณเอง ไม่ใช่ใครอื่นครับ หากคุณทำตามได้ คุณไม่ต้องฝืนตัวสนิทสนมกับใคร คุณก็จะรู้สึกดีมากขึ้น เราไม่สามารถเป็นที่รักของทุกคนได้นะครับ สิบสี่ จุดร่วมอีกอย่างหนึ่งของคนที่เป็นผู้เสียสละคือชอบโทษตัวเอง คนเราก็ประหลาดนะครับ แม้ในสถานการณ์ที่อีกฝ่ายเป็นคนผิด แต่เมื่อถูกกดดันด้วยท่าทีที่กดดันต่างๆ ว่าเราเป็นคนผิด และถ้าเผลอคิดตามไปว่าฉันเองก็คงจะมีส่วนผิดเหมือนกันใช่ไหม คนอื่นอาจจะทำได้ดีกว่าฉันก็ได้ เราก็จะเริ่มทุกข์ใจครับ เมื่อปรึกษาเรื่องนี้กับเพื่อนร่วมงาน เขาก็อาจจะช่วยพูดปกป้องเราว่า คนนั้นเขาก็เป็นแบบนี้ล่ะ อย่าไปใส่ใจเลย แต่ในทางกลับกันก็อาจจะมีบางครั้งที่เราเจอคนที่ปกป้องฝ่ายนั้นแทนเช่น คนคนนั้นเขาเป็นคนแปลกนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับเป็นคนไม่ดีหรอกนะ แต่ทว่าจุดสำคัญไม่ใช่สิ่งที่คนรอบข้างพูดนะครับ อย่างที่บอกก็คือ คนน่ารำคาญจะเลือกเป้าหมายเอาไว้ล่วงหน้า คนพวกนี้คิดว่าถ้าเป็นคุณน่าจะเรียกร้องให้ยอมทำตาม ไม่มีเหตุผลก็ได้ ถ้าคุณเป็นเป้าหมายที่ถูกเลือก คุณก็จะถูกควบคุมอย่างชาญฉลาด จนค่อยๆ กลายเป็นคนที่ปฏิเสธความต้องการของตัวเอง ดังนั้นบางครั้งถ้าคุณจะคิดว่ามันไม่ใช่ความผิดของฉัน หรือฉันทำไม่ได้ มันก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ข้อ สิบห้า อีกเคล็ดลับหนึ่งที่ทำให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของใครง่ายๆก็คือ การสร้างภาพลักษณ์ให้ดูเป็นคนร้าย คนที่ทุกข์ใจเรื่องความสัมพันธ์อาจจะไม่เห็นด้วยกับการสร้างภาพลักษณ์แบบนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนดี แต่การสร้างภาพลักษณ์ให้คุณดูร้ายๆก็คือ เขาจะเดาทางคุณไม่ถูกว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ การเปลี่ยนภาพลักษณ์ให้เป็นคนแบบนี้มีจุดสำคัญอยู่สามประการก็คือ ประการแรก อย่าเชื่อสิ่งที่คนอื่นพูด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประการที่สองคือ แม้อีกฝ่ายจะมีตำแหน่งสูงกว่าก็ตาม แต่จงมองเขาด้วยมุมมองที่เท่าเทียมอยู่ในใจ ประการที่สามคือ การไม่โต้ตอบคำพูด และการกระทำของอีกฝ่ายมากจนเกินไป อย่าลืมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือ การไม่หันกลับมาทำร้ายตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกผิดที่ต้องปฏิบัติกับแต่ละคนแตกต่างกัน แต่คนน่ารำคาญต่างหากที่มักจะทำกับแต่ละคนแตกต่างกัน โดยไม่รู้สึกรู้สาอะไร ดังนั้นเราค่อยๆฝึกฝนกันไป จะได้ปกป้องตัวเองจากคนแบบนี้ในที่ทำงานกันครับ ข้อ สิบหก เทคนิคที่ง่ายที่สุดเพื่อหลีกหนีคนแบบนี้ก็คือการเว้นระยะห่าง การขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ การขอย้ายแผนกหรือว่าปรับตำแหน่ง สิบเจ็ด วิธีรับมือกับหัวหน้าที่น่ารำคาญ จงตอบโต้ให้น้อยที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ และไม่ทำตามสิ่งที่อีกฝ่ายร้องขออย่างง่ายดายจนเกินไป ทั้งนี้ในกรณีที่เป็นการสนทนาที่สำคัญทางธุรกิจ แค่คุณแสดงปฏิกิริยาเพียงเล็กน้อยก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ สิบแปด การที่เรามีท่าทีตอบรับคนอื่นแบบนี้ จะทำให้เขารู้สึกว่าเราขาดความมั่นใจ จะทำให้ตกเป็นเป้า ถูกโจมตีได้ง่ายครับ ก็คือความตื่นกลัว ลนลาน ยอมรองรับอารมณ์ของอีกฝ่าย ไม่แสดงความคิดเห็นอะไรเลย ถ่อมตัวมากจนเกินไป สิบเก้า คุณจะต้องแสร้งทำให้เห็น ทำให้ภาพลักษณ์คุณเปลี่ยนไป เขาจะไม่กล้ายุ่งกับคุณ ก็คือการค่อยๆพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ ไม่พูดคุยตามน้ำกับเขา การทำให้อีกฝ่ายคิดว่าเราเป็นคนที่เข้าหายาก ดูไม่น่าสนิทสนมด้วย เขาก็จะไม่เข้ามา และคุณจะปรับบุคลิกให้ดูดี คนน่ารำคาญจะไม่ค่อยยุ่งกับคนที่มั่นใจ และเวลาที่เขาเดินมาหาคุณ เวลาที่ต้องคุยกัน จงพูดโดยมองตาอีกฝ่าย เขาจะไม่ยุ่งกับคนมั่นใจเช่นเดียวกัน ยี่สิบ อย่าทำตัวให้ตัวเองมีภาพลักษณ์ว่า ถึงจะโดนทำอะไรก็ปิดปากเงียบ คุณต้องพูดอะไรบ้างระหว่างการประชุม คนที่โดนทำอะไรก็มักจะปิดปากเงียบเสมอครับ ยี่สิบเอ็ด คำวิเศษที่ช่วยให้คุณปฏิเสธคนอื่นได้โดยไม่เสียน้ำใจ คือคำว่าอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะคะ หรือให้บอกถึงความตั้งใจว่าอยากจะทำ แต่คงทำให้เสร็จภายในวันที่ที่อีกฝ่ายต้องการไม่ได้ เช่น ก็อยากจะรับปากนะ แต่ว่าติดงานอื่นอยู่ คงทำให้เสร็จไม่ได้ ยี่สิบสอง วิธีรับมือกับหัวหน้าที่ชอบบงการก็คือ คุณจะต้องทำ to do list รายงานการประชุม หรือว่าการทำงานในแต่ละวัน เพื่อให้เขาเนี่ยไม่สามารถเล่นคุณได้ ยี่สิบสาม คุณไม่จำเป็นต้องได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าที่ชอบเอาเปรียบ คุณอาจจะคิดว่าฉันต้องได้รับความไว้วางใจ แต่ไม่จำเป็นครับ ความสัมพันธ์ที่มีความไว้วางใจจะต้องเริ่มจากการให้เราไว้ใจอีกฝ่ายซะก่อน แม้ความสัมพันธ์ที่ไว้วางใจจะสำคัญมากแค่ไหนก็ตาม แต่การไว้ใจหัวหน้าที่ชอบเอารัดเอาเปรียบ ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ที่ทำงานไม่ได้เกิดจากความสัมพันธ์ของคุณกับหัวหน้าเพียงแค่สองคน คนที่คุณควรสร้างความไว้ใจก็คือคนรอบตัวคุณที่คอยเคียงข้างคุณเวลาลำบาก ยี่สิบสี่ คุณคิดถูกแล้วที่ไม่สร้างความประทับใจให้กับหัวหน้าที่ชอบเอาเปรียบ นั่นก็คือการไม่ทำตัวให้หัวหน้าที่ชอบเอาเปรียบประทับใจ ถึงคุณจะไม่ได้สร้างความประทับใจที่ดี แต่ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องสร้างความประทับใจที่เลวร้ายแทน สิ่งที่อยากให้ทำคือการสร้างความประทับใจที่ว่าคนนั้นไม่ค่อยจะตอบโต้เท่าไหร่ ไม่รู้เลยว่ากำลังคิดอะไรอยู่ จึงควรหลีกเลี่ยง สิ่งสำคัญที่สุดในการทำงานคือ ถ้าหากว่าคุณทำงานได้ตามเป้าหมายแล้ว และสร้างผลงานขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าแบบไหนก็ตาม ส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ค่อยโทษคุณ คนที่ทำงานเรียบร้อย มักจะไม่มีจุดอ่อน และเขาก็จะไม่เล่นคนแบบนี้ครับ แต่หัวหน้าที่ชอบเอาเปรียบมักจะหาเหตุผล เพื่อกล่าวโทษคุณเมื่อคุณไม่โต้ตอบตามที่เขาคิด ดังนั้นควรรักษามารยาทเพื่อเป็นพื้นฐานในการเข้าสังคมการทำงาน และไม่เปิดช่องว่างให้อีกฝ่ายมาจับผิดเราได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรักษาเวลาการทักทายพวกเขา ซึ่งถือเป็นมารยาท ยี่สิบห้า สัญญาณเตือนที่บอกว่าถึงเวลาเปลี่ยนงานแล้วก็คือมีปัญหาในการนอนหลับ สภาพร่างกายไม่ดี เป้าหมายชีวิตของเราคือการได้อยู่ต่อไปอย่างมีความสุขและมีสุขภาพดี ยี่สิบหก มีหัวหน้าอยู่สองประเภทใหญ่ๆก็คือ หัวหน้าที่กลัวว่าตัวเองจะถูกทำร้ายจิตใจ หัวหน้าที่กลัวว่าตัวเองจะถูกประเมินค่าต่ำลง วิธีรับมือหัวหน้าประเภทนี้ได้ดีที่สุดก็คือ การกำหนดความรับผิดชอบของคุณอย่างชัดเจน ยี่สิบเจ็ด วิธีรับมือกับหัวหน้าที่โยนความผิดให้กับลูกน้องก็คือ วิธีรับมือคือไม่เผชิญหน้าตรงๆ แม้คุณจะโมโหก็ตาม ให้มีสมดุลอารมณ์เข้าไว้ ยี่สิบแปด เมื่อต้องเจอหัวหน้าประชดประชันบ่อยๆ นั่นก็คือเขามีความอิจฉาคุณ คุณก็แค่ยิ้มรับแล้วก็ปล่อยผ่าน ยี่สิบเก้า ถ้าหัวหน้าคุณจ้องจับผิด มีอคติเชิงลบ ให้คุณแสดงให้เห็นถึงความคืบหน้าในการทำงาน รวมไปถึงผลงานที่เป็นรูปเป็นร่าง จะช่วยให้เขาคลายความกังวลได้ สามสิบ หากคุณมีปัญหากับลูกน้องในฐานะเพื่อนร่วมโลกของคุณ ให้คุณรู้สึกว่าจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์หัวหน้าลูกน้องคือความไว้วางใจ คุณจะต้องรู้ก่อนว่าลูกน้องต้องการอะไร ต้องการทางกายภาพ ต้องการความมั่นคงปลอดภัย ต้องการความรักเป็นเจ้าของ ต้องการความเคารพนับถือ ต้องการจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิต เขาต้องการอะไร จะต้องหาให้เจอครับ หน้าที่ของเราคือควรทำความเข้าใจลูกน้องว่าลูกน้องต้องการอะไร ส่วนลูกน้องเขาก็สื่อสารความคิดตัวเองแค่นั้นเอง นั่นก็คือหน้าที่ของทั้งสองฝ่าย คุณควรปฏิบัติกับลูกน้องด้วยความใส่ใจ ก่อนที่จะแปะป้ายว่าเขาเป็นลูกน้องที่น่ารำคาญ ให้คุณหาว่าเขาต้องการอะไรจากการทำงานนี้ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ